สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน เมแกนฟ็อกสวยแซ่บบิยองเซ่เรียกแม่ กับรายการ
ไก่จ๋าพาเพลิน
เสียงใครอะ <laughs> สำนวนไทยเป็นสำนวนที่มีความหมายเฉพาะเจาะจง และมีความในแฝงอยู่ มีความหมายที่ลึกซึ้ง ดิฉัน เมแกนฟ็อกขอนำเสนอสำนวนไทยที่ว่าหน้าไหว้หลังหลอก เชิญรับชมเหตุการณ์ตัวอย่างได้เลยค่ะ
เฮ้ยมึงกูไม่ค่อยชอบมันเลยวะอีเนี่ย
กูก็ไม่ค่อยชอบอะ
คิดว่าตัวเองเป็นเบอร์รี่หญิงเหรอวะ
เกลียดมันมากเลย
อ้าวว่าไง
กูไม่ชอบมึง
ว่าไง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยทำอะไรมา กินข้าวกันซื้อของมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
ไปกินข้าวกันดีกว่าไป
ไปกินข้าวโอเคค่ะ ไปก่อนนะแกไปเถอะโฟม โฟม
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความสดใส
ก็จบไปแล้วนะคะกับสถานการณ์ตัวอย่างกับสำนวนไทยที่ว่าหน้าไหว้หลังหลอก ความหมายของมันก็คือต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่าง สำหรับวันนี้ดิฉันเมแกนฟ็อกสวยแซ่บบิยองเซ่เรียกแม่ กับรายการไก่จ๋าพาเพลิน ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มตรง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ